กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกคนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของสาวหล้าน้อยอินดี้อีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็คือเก่าเนาะเช่นเก่าเช่นเคยพาพ่อแม่พี่น้องและ FC มาหาสาวโสดเฮานั่นเอง ซึ่งสาวโสดเฮาผู้นี้เพิ่นก็เปิดใจมาโลนนั่นล่ะสาวหล้าน้อยก็เลยมาถามไถ่เพิ่นเนาะว่าเพิ่นเปิดใจมาโลนนี่เพิ่นมีคนจับจองหัวใจแล้วหรือบ่เนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก่อนสิไปหาสาวโสดเฮาก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องและ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยในเด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโอเคเนาะไปหาสาวโสดเฮาเลย
อ
โดยสบายด
อ่าสบายดีทางชาวปอนเป็นอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าก็ดนนานพอสมควรพี่น้อง
ี โดย
ซึ่งบริษัทก็บ่ได้มาเยี่ยมยามทางน้องเพิ่นนี่แหละอ่า
แม่นทางสาวหล้าน้อยก็ได้มาหาทางน้องเพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะ
อืมสาวอร่อยมาครั้งแรกบ่
โดย แม่นแล้ว
อ่ามีหยังสิถามมันทางสาวเพิ่นบ่มื้อนี้
โดยก็อยากถามไทยเรื่องหัวใจเพิ่นนี่แหละเนาะ <laughs> เป็นจังใดแน่ได้ดะบ่คนคุยเนาะ
ก็มีอยู่
อื
ก็มีอยู่
ม
เออเพราะว่าเปิดใจก็โดนแล้วมันก็ต้องมีแหล้วเนาะ
อ่าเป็นธรรมดาพี่น้อง
โดย
เออ
อืม
งามปานนี้บ่มีก็เป็นไปบ่ได้เนาะบาสิรัต
แม่นแม่นแม่นคนขี้ร้ายคนนี้ก็ยังมีผัวแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย หนุ่มทางใดเนาะถึกอกถึกใจนี่
งาม
ก็ยังบ่ทันว่าถูกใจนะแต่ก็มีแต่ว่าลมซื่อๆ
ยังบ่
ส่วนหลายเอ่อเป็นหนุ่มทางใดส่วนหลายนะ
อืม
ก็ไทยเรานี่แหละหลายก็แม่น
คือเป็นหนุ่มทางไทย
แม่น
ผู้บ่าวลาวนี่ไม่มีบ่
อืม
โอ้มีแต่ว่าเพิ่นเพิ่นอยู่เมืองนอก
เอ
อ๋อ
เพิ่นอยู่ต่างประเทศ
อ
เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ
แม่น
คลิปนี้บริษัทสิเว้าผู้ไทยเด้อพ่อพี่น้อง
โดย
มาเจอสาวผู้ไทยก็สิเว้าผู้ไทยแล้วบัดนี้
เป็นคนบ้านเดียวกันเนาะ
อืมส่วนหลายเป็นต่างประเทศเนาะ
แม่น
อืม
ผู้บ่าวลาวมันก็เฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศ
แม่น
ก็คือแบบลมน้ำเพิ่นมาหล่นแล้วบ่
ก็ ก็ช่วงเปิดใจใหม่พู้นแหละ
ช่วงเปิดใจใหม่ๆเปิดปั๊บก็มีปั๊บแล้วเนาะ
อืม คนงามเนาะ
เป็นเรื่องธรรมดา
โดย
งามกันเนาะ
ก็คือตั้งแต่เปิดใจก็มาถึงทุกมื้อนี้ก็ยังลมกับเพิ่นอยู่แม่นบ่
แม่นก็ลมอยู่
อื
ส่วนหลายเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาดอกเนาะเพิ่นก็เฮ็ด
มโดยโดย
แม่นเพิ่นเ
เวียก
โดย
ฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศเนาะ
แม่นก็คือเรานี่แหละเราก็
ก็คือ แม่นแหละตัวอย่างคือเราเองนี่แหละ
แม่น แม่น เวลากับเวลามันก็บ่ตรงกันแน่
อืม
สมมุติว่าบ้านเราค่ำบ้านเพิ่นแจ้งซี้นะ
อืมโดยโดย อ๋อแม่นแม่นแล้วเนาะ
บ้านเราแจ้งบัดบ้านเราค่ำจั่งซี้นะ
อยู่ต่างประเทศไง
บัดนี้แจ้งมาเพิ่นมาเฮ็ดเวียกค่ำมาเราเพิ่นนอนจั่งซี้นะแม่นนั่นน่ะ
วันนอน แล้วอันเอาเวลาได้ไปคุยกันบัดนี้
เลย
ก็ส่วนหลายก็คันเพิ่นสินอนก็บ้านเราก็ อั่นเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าเนาะเพิ่นก็เป็นเจ็ดโมงกลางคืนแปดโมงกลางคืนเนาะ
โดย โดย
ก็ลมช่วงนั้นหั้นนะ
อืมโอ้ก็คือลมช่วงนั้นเนาะ
แม่นเพิ่นก็ช่วง
ส่วนหลายนะ
โดย
ช่วงเพิ่นสินอนข้อยก็พอดีช่วงตื่นเช้ากำลังสิไปเฮ็ดเวียกจั่งซี้นะก็ลมเล็กน้อยเนาะ
อืมโดยโดย โดยโดย
โดย
โดยอ้าวพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาแปลกตา อ่า นี่คือบอลบอลเหลือเนาะของสาวปอนอยู่นี่เนาะ
อันนี้แม่นบ่อนเฮ็ดเตา
โดยแม่นแหละคือว่าเห็น เห็นเต่าเห็นหยังหลายส่ำเนาะน่ะ
อ่าก็คือห้านเจ้าเองบ่
อื
แม่น
อืมอยู่เด้อพ่อพี่น้องแคมทาง นี่ก็จะบนเตียงแล้วขึ้นมามีสังกันนี่นะ
โดย
อืม
อันนี้ก็คือเป็นของน้องเองเนาะ
แม่น
เฮ็ดขายย่อยบ่หรือแนวใด
ขายย่อยขายส่งก็ขาย
อืมทั้งย่อยทั้งส่งเนาะ
น้อยเท่าเลยนี่
แม่น อันนี้บ่
แม่น
ห้าสิบหกสิบประมาณนี้แหละ
อืมแล้วแต่รุ่นมันเนาะ
อืมโดย
แล้วแต่แม่นแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ขนาดมัน
โดย
คือไปขายแคมทางไม่ได้เรื่องความหักเพิ่นเนาะคิดว่าในใดเนาะลมคู่มือนี่อืม
ก็คิดว่าลงไปเรื่อย
ลม
ลมไปเรื่อยๆ
ๆจน
หลายคนบ่
เนาะ
ถึกใจพู้นแหละ
หลายคนบ่ว่าในใด
ก็
อืม
มีเพื่อนๆแหน่
อืม
เพื่อไว้ก่อนเนาะว่าง่ายๆ
โดย
ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าอ่านปักหลักเอ่ออยู่ผู้นี้ผู้เดียวเนาะ
โดย
แม่น
ลมเพื่อไว้พุ่นนะ
ถามว่าหลายคนบ่ก็ก็บ่หลายดอกเพราะว่าเราก็บ่มีเวลาลมนำเพิ่นเนาะ
อืมแม่นแล้วเนาะ
อืม
โดย
ส่วนหลายก็ไปต่างประเทศ
แม่น
ก็คือหนมลาวครับเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศ
แม่น
อืมต่างประเทศกับเวลาเขาไม่ตรงกันเนาะอ่า
อืมโดย
ขั้นต่ำมือหนึ่งลมกันนี่
มื้อละเทื่อ
มือละเทื่อ
แม่น
อืม
ได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นอยู่บ่
ก็เห็นเห็นอยู่
อืมก็ผ่านวิดีโอนี่เนาะ
เพิ่นก็ แม่นเพิ่นก็โทรเปิดกล้องหั้นนะ
อืมโดยโดย
อืมโดยโดยโดยเป็นได้เห็นแล้วตะลึง ตะลึงบ่หรือว่าในใดหรือว่าตกใจก็ไม่เอาเนาะ
โดย
เห็นแล้วแล้วก็เห็นอีก
ให้แล้วคิดอีแล้วว่า
แล้วหนุ่มไทยเรามีบ่
หนุ่มไทยก็ช่วงนี้ก็บ่ได้สู่ลมนำ
อืมก็คือทางน้องปอนบ่ค่อยมีเวลาเนาะ
แม่น
โดย
ถามว่ามีบ่อันส่วนหลายก็คันหลายๆแท้ๆนี่ก็มีแต่คนไทยนี่เนาะ
โดยอืม
อืม
โดย โดย
ส่วนหลายก็เป็นคนไทยพุ่นนะ
แม่น
แม่นแหละส่วนหลายคนไทยนี่ยังจะได้ยันชาวลาวไปพี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่นว่าอยากมาอยู่ลาวเนาะ
เป็นนะ อืมเพราะว่า
เพิ่นบ่ย้านสาวลาวต้มบ่
ว่าง่ายๆกันเนาะง่ายๆก็คือชาวลาวให้แหละเคยลมบ่าวไทยกับผิดหวัง
โดย
บ่าว
แม่น
บางคนเนาะ
ไทยมันก็ แม่นนะบ่าวไทยกับลมชาวไทยกันกับผิดหวังอย่างละต่างคนต่างอยากลองเบิ่งหั้นนะว่าง่ายๆก็ได้
แม่น
โดย แม่นแล้วเนาะ
อืมคันมีลองก็มีฮู้พี่น้องเอ้ย
โดย
ให้ก็ได้
โดย
อะสาวลาวน้อยมีหยังจะถามตื่มว่าจะมาใหม่อืม
เออเดี๋ยวจักสิถามหยังเนาะบ่าวศิรัตน์
เอ้าบ่ได้มื้อนี้ก็ยอดบ่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะ
อ่ายังบ่ทันแล้วค่ะแล้ว
อืม
แล้วแต่ตัวสุก
แล้วแต่ตัวสุกนะแต่ได้มีผู้บ่าวมาเกี่ยวซอยอยู่บ่
บ่มี
ได้ผู้บ่าวนี่เนาะ
อืมเนาะ
ตายแล้ว
คือว่า
ผู้บ่าวอยู่ไกล
อยู่หมู่
แล้วผู้บ่าวเพิ่นอยู่ไกลเด้
โพดเพื่อผู้บ่าวสิมาฮอดข้อยน่ะแล้วก่อนแล้ว
แถวใกล้ๆนี่ไม่มีบ่แถวใกล้ๆนี่เนาะ
แถวใกล้ๆมีแต่ว่าเขาไกลเด็กไกลไปแล้วค่ะเว้น
มี
ก็สิมีเสียงรถอันรถรบกวนในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่แคมทางเนาะ
เดือดอ่าห้านเพิ่นตั้งแคมทางหั้นนะ
โดย ก็คือเกี่ยวข้าวนี่เกี่ยวจักคนนี่นะ
แล้วผู้บ่าวก็
ก็คันว่าบ่ได้จ้างก็มีแต่สามคนสามพ่อแม่ลูก
อืม
แต่เก่าจ้างบ่แต่เก่า
โดย
ฮะ
แต่เก่าจ้างบ่หรือว่าแนวใด
แม่นจ้าง เพราะว่าคันสิเกี่ยวเท่านี้ก็มันก็บ่ไหวนะ
โดย
วันวันเธอเลิกจ้างนะ
วันละแสน
อืมคันบ่าวสิรัดมานี่ก็วันละแสนห้าเด้อ
โอ้โดย
ว่าสิลัดมาบ่แจกสองกล่อง
ยัน ว่าทางใดบ่าวศิรัตมาแล้วอันฟรีเนาะเจาะแสนห้าบ่ซะ
พิเศษอะ
พิเศษใส่ไข่วะ
อืม
เลย
ต้มไข่เข้านะผมว่า
อืม
นี่คือบนนั้นอยู่แคมทางหน้ากับจุดแคมทางนี่บ่หนากันเลย
แม่นถามนี่เลย
ง่ายป่ะพี่น้องอู้รถกันเนาะมีดึกเสียง
เฮ็ดอันเตานี่นะอัน
อยู่เฮือนก็ได้ยินเสียงรถอยู่นาก็ได้ยินเสียงรถ
เออเพิ่นก็แคมทางไปพี่น้องเอ้ยหน้าเพิ่นก็แคมทางอีก
นาก็แก้มทางอีกเนาะโดยเฮ็ดเตานี่มีอันลูกน้องอยู่บ่แบบว่ามีคนงานอยู่บ่
แม่นมี
อืมแล้วตอนนี้เพิ่นเมื่อแล้วบ่หรือแนวใด
อ่าตอนนี้เพิ่นก็เกี่ยวข้าวคือกันเพิ่นก็ได้พักช่วงนี้เลย
โอ้เพิ่น เพิ่นพักเนาะ
มีแต่แล้วข้าวพุ่นแล้วเพิ่นก็มาเริ่มเฮ็ดใหม่นะ
อืมประมาณจักคนเนาะคนงาน
แต่ช่วงนี้ก็บ่หลายเพราะว่าเขาเจ้าก็ได้ไปไถหมดแล้วนะ
โดยอืม
คันคือแต่กี้ก็หกเจ็ดคนพู้นแหละ
แม่นแหละส่วนหลายเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ยังบ่หลายแล้ว
ป้าเจ้า
เพราะว่า
คนงานได้อยู่ได้บ่ศิรัตเลย
อีแม่นอัน
เพิ่นไปไถ
อ้อย้อนสปอนให้บ่จัก
ว้าเว้าไปเนาะเพิ่นผู้จบ
ข้อยบ่ได้
ยันน่ะ
ผู้งามสิให้บ่ศิรัตนี่
ยันน่ะอู้สปอนให้เก่งเหรอไปกันนะว่าบ่แม่นเนาะ
แม่น
อืมจัก
เงินให้เขาเขาเลยไป
อ๋อ
เงินขึ้นใส่เขาก็เลยไป
เลยเลยยังแม่นจักยันสปอนให้หรือว่าจักเกินสปอนไปพี่น้องเอ้ย
สาวปอนอยู่เหินผู้ให้ได้ได้
โดย
โดนๆออกมาเทื่อนะ
ก็คืออัน
ก็มื้อนี้เนาะมาเพาะมาหาเพิ่นพี่ละอยู่ตรงไหนตรงหน้าพี่น้องเอ้ย
โดยก็คือรอบนี้แบบว่าอย่าแจกเฟซแจก LINE แล้วบ่
ก็คันมาแจกก็มีแต่ให้เอาส่วนตัว
อืมโดยโดย
เอาเอานำแบบว่าเอาเอาเอานำซุมเจ้าหั้นนะคันว่าเพิ่
โดยโดย
ไม่ไม่แจกฟันซ่องเนาะ
นเฮ็ดได้ โดยมันหลายคนแหละจักไผสิหวังแบบใดกับเราหั้นนะ
โดย แม่นเนาะ
โดยโดย
จักผู้ใดดีจักผู้ใดบ่ดีนะ
นั่นแหละก็มีหลายคนเว้าอยู่เนาะสไลด์เป็นโรคจิตพี่น้องเลย
แม่นแหละเนาะ
แม่น
แจกทางซ่องเลย
มันก็เลยแม่นมีแต่คันว่าเพิ่นฮักเพิ่นสนใจอิหยังก็
โดยโดย
มีแต่ให้ติดต่อไปทางซุมเจ้าหั้นนะ
อ่าติดต่อมาทางช่องอันเอาสิแบบทักแชททักไลน์เด้อพี่น้อง
โดย
โดย
ให้อัน
โดยแม่นแหละเนาะ
ทักในคอมเมนต์ก็บ่ได้คือเก่าเด้อแจ้งอีกที
โดย
ก็คือทักแชททักไลน์เด้อแจ้งได้ก็ได้
โดยคันว่าสนใจเนาะ
โดยโดยโดย
คันว่าอยากคุยว่าซั่นซะ <laughs> ทั้งน้องเพิ่นก็น่ารักเนาะ งามแบบธรรมชาติแล้วว่าสิรัดเลย
ธรรมศาสตร์ลงโทษ
ธรรมชาติ จะได้เป็นโสดมาคู่นี้แล้ววะ
เลย
เออเพิ่นมีแล้วเออ
โอ้แม่นเนาะ บางคนก็สุดไล่ก็มีกล้าลมเพิ่นได้
แม่นแบบว่าบางคนก็โอ๊ยเห็นแบบว่าทางน้องเพิ่นงามสิหั้นนะเนาะแบบ
จบผู้งามบางคนก็มีกล้าได้
โดยแม่นแหล้วเนาะเพิ่นก็บ่กล้าคุยหั้นนะ
งามหลายก็บ่ดีพ่อพี่น้องเอ้ย ขี้ลายหลายก็ไม่มีผู้มักอีกเอาเอาได้เด้อบาดนี้
เนาะ
งามใดก็ผู้บ่าวบ่กล้าลมเนาะ
จักสิเฮ็ดแนวใด
เออมีแต่ให้นะเธอต่างกันอืมสปอนไว้เป็นลมเองบัดนี้ แม่นเนาะ
บ่กล้าลบเพิ่นกันยามเพิ่นบ่ลบนำมันแฮะ
เอ อนะต่างคนต่างมีกล้าแล้วบัดนี้
เลย
โดย
อืมก็ได้แล้วเนาะต่างคนต่างมีกล้าก็ไม่ได้ลมกันจากตื้อพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
นี่แหละจังโสดฮอดคุมื้อนี้จังว่าบ่ได้ผู้บ่าวจักเทื่อเนี่ย
น่า มันบ่
ก็อันขออนุญาตถามทางน้องปอนเนาะคุยกับหนุ่มอันต่างประเทศนี่นะเพิ่นเคยถามเรื่องค่าสินสอดทางน้องอยู่บ่
แน่
ก็บ่ ยังบ่เคยเว้ามีแต่แบบว่าลมถามไถ่กันธรรมดา
อืมยังบ่เคยบ่
ตามประสาที่แบบว่าต่างคนต่างรู้จักกันหั้นนะ
โอ้โดยโดย โดย
ก็ยังก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นเนาะว่าง่ายๆก็ได้
แม่น เพราะว่าก็หาก็รู้จักกันก็ยังบ่ทันฮอดเดือนหั้นนะ
โดย อืมยังบ่ทันฮอดเดือนเนาะ
โดย
โดยก็คิดว่าคุยนำเพิ่นเพิ่นก็จิตใจดีอยู่บ่
แม่นเพิ่นก็โอ้ลมธรรมดา
โอ้โดยโดย
ก็บ่ได้บ่ได้ว่าเว้าแบบนั้นแบบนี้เว้าแนวบ่บ่เป็นตานะ
อืมโดยโดย
เพราะว่าเพิ่นก็
อ่า
โดย
ผู้ใหญ่แล้ว
แสดงว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะว่า
โดยอืม
โดย
ง่ายๆก็ได้
บอกอายุเพิ่นได้บ่
ก็ประมาณหกสิบ
โอ้เพิ่นก็มีอายุพอสมควรเนาะ
โดย
โดย
นี่แหละพี่น้อง
แล้วทางน้องปอนได้อายุจักปีเนาะ
สิบเก้าสิเข้าสาวแล้ว
โอ้สิบเก้าสิเข้าสาวเนาะ
อายุอายุเป็นเพียงตัวเลข
โดย
โดยแม่นแหละเนาะ
อืมสำคัญคือหัวใจของพุ่น
แม่น
โดย
อืม
ขอแค่หักแพงกันและเข้าใจกันเนาะ
โดย
โดย
บ่ว่าสิน้อยผู้น้อยผู้ใหญ่ก็อยู่กับใจคือเก่าหั้นแหละอะไรก็ได้
แม่นน้อยก็บ่เข้ากันก็อยู่กันบ่ได้คือเก่าเนาะ
โดย แม่นแหละเนาะโดย
แม่น
โดย
โดย
สู้แต่บัดใจเราตรงกันนี่สบาย
แม่น
เว้าอารมณ์กันง่ายเนาะฮักแพงกันดีแบบนี้
แม่น
อืม
โดยอันก็ขออนุญาตถามทางน้องปอนนี่เคยมีแฟนมาก่อนอยู่บ่
แม่นมี เคยมี
อืมก็คือหนุ่มลาวนี่บ่
แม่น
เคยแต่งงานกับเธอเลย
โอ้โดยโดย
เหนื่อยเดะเนาะถามเดี๋ยวนี้
เคยเนาะเนาะอยากรู้เนาะเออแต่งงานจากเธอแล้วอะ
คันสิตอบย้านเจ้าอึ้ง
แต่
อืมบ่ตอบบ่เป็นหยังซะเนาะเนาะ
เลยโดย
เจอว่าสิรัดอึ้งนี่สิบ่มีคำถามเพิ่นอีกอย่างนะเลยเลยไผอยากรู้มาถามเองเด้อไผอยากรู้ก็ได้
ก็ โดยเนาะก็แบบว่าเพิ่นผู้จบผู้งามอะนะเนาะบ่เนาะบาสิรัต
โดยโดยโดย
ก็สิมีเสียงรถรบกวนแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เรื่องธรรมดาเช้าอันเป็นอันทางผ่านซะได้ครับว่าเนาะเผาเฮือนเผาแคมทางครับว่า บ่แม่นว่าผู้บ่าวมาแล้วแหละเพิ่นลี่บ่เนาะเขาจังบ่ฮู้นี่
บ่บางทีแบบว่าผู้บ่าวแนมมาก็แบบว่าคิดว่าทางน้องปอนมีแฟนแล้วซี้หั้นนะเพราะว่าเพิ่นเห็นผู้จบผู้งามเนาะ
ลายเนาะ คนงามเลย
ขนาดสาวน้อยก็ยังคิดได้
ส่วนหลายก็มีแต่คิดแนวนั้นแหละจั่งบ่มีคนเข้าหาจักเทื่อนี่นะ
อืมโดยโดยโดย
มีแต่ผู้คิดแนวนั้น
อ่ายกเลิกซะเด้อบ่ได้คิดอันนั้นก็เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยอืม
แม่นแหละเนาะ ลองเข้ามาลมเบิ่งเนาะโดย
อืม คันมีถามก็มีฮู้หั้นแหละอะไรก็ได้
แม่น
โดย
ไปตัดสินใจไปเองได้
โดย
โดย
อืมย้อนถึงเจ้าตัดสินใจไปเองแล้วคุมื้อนี้เราจังโสดนะ เลยเลยเลย
โดยจั่งได้บ่สิรัต
อืมแล้วเนาะเจ้ามาใหม่มีหยังสิถามเพิ่นอีกบ่
โอ้ยกันก็สิถามเรื่องหัวใจเพิ่นก็หัวใจเพิ่นก็คือว่า <laughs> สิมีคนจับจองแล้วเนาะ
มีจับจองได้สมมุติว่ามีผู้บ่าวอยู่มาหลบในลมได้อยู่บ่
ก็อารมณ์ได้อยู่ เพราะว่าคันเสือจับจองมันก็ยังบ่ได้แน่นอนหั้นนะเนาะ
อืม
เลยเลยเลย
โดยโดย
เพราะว่าเราก็หาก็ศึก ษาเบิ่งกับเพิ่นหั้นนะก็ยังบ่ทันว่า
น่าก็เบิ่งใจกันเนาะ
โดย
แม่นยังบ่ทันตกลงว่าสิแม่นผู้นี้แท้บ่หั้นนะ
อ๋อ
โดย
ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าปิดใจแล้ววะ
โดย
โดยโดย
อืมบ่ได้ปิดใจอย่าลืมบอกบ่าวศิลัดเด้อ
โดยแม่นแหล้วเนาะ
FC ทางบ่าวศิลัดสิได้ฮู้นำหั้นนะก็มันนี่
แม่นแหล้วเนาะ โดย
อืม
อ่าทางสาวหล้าน้อยก็
เป็นได ช่วงอันบุญทรงเฮือไม่ได้ไปบ่มื้อนี้
อืมแม่นแหล้วเนาะ
ว่าสิขายข้าวไปนี่บ่ทันซ้ำคือสิบ่ได้ไปแล้วนะบ่มีเงินไปแล้ว
ขายหยังนะ
อืมขายหยังเนาะ
ว่าสิขายข้าวอะ
ขายข้าวนะ
ข้าวก็ยังบ่ได้ปั่นซ้ำนะสิก็สิหม้ดปะแล้วนี่
โอ ย
ข้าวยังไม่ได้
เนาะ
มีเงินไปแล้วนะ
ปั้นเนาะ
โดย โดย
พอดีสมมุติว่าแล้วเด้นะผู้บ่าวนี่เนาะมานึกว่าจะคนอ่าทางสาวปอนน่ะไปดินบุญทรงเฮือนี่มื้อนี้กับมื้ออื่นเนาะแม่นบ่ว่าแนวใด
แม่นๆมื้ออื่นมื้ออื่นน่าจะเป็นมื้อสุดท้ายมื้อแลงนี่ก็แม่นลอยกระทง
อืมโดยได้อันทางสปอนได้ไปบ่ลอยกระทงนี่
เอาเราก็
ข้าวยังบ่ได้ขายคือสิบ่ได้ไปแล้ว
เอ้ยหนุ่มๆฮะเนาะ
เพิ่นนั่นท่าขายข้าวอยู่นะพี่น้องเอ้ย
โดยอ่าพาสปอนเอาไปลอยกระทงในเด้อ
อืม อย่าลืมเด้อ ขายข้าวก็อย่าลืมห้องบ่าวศิลัดมาแบกให้ก็ได้เด้อ
ว่าสิชวนบ่สิลัดขายว่าสิขายมาแบกแล้วบัดเนี้ย
คิดค่าแบกบ่เออเดี๋ยวนะ
เนาะแบกแล้วกัน
โดย โดย
ปั่นก็ได้เนาะแบกอะไรก็ได้
บ่เพิ่นบ่เห็นดอก
เออเพิ่นท่าอันลอยกระทงก็ไม่ได้ผู้พาไปแล้วอะแต่ไปอยู่ชิลมัดผู้บ่าวคนนี้ก็ได้เนาะ
โดยแม่นแหละ บ่หนมเพิ่นอยู่ไกลหั้นนะเนาะ
ผู้บ่าวก็ มีแต่แล่นกายผู้บ่าว
มีตาหามีแววได้ผู้บ่าวคนนี้
เอ้ยเนาะเมื่อยเด้
เออ
เมื่อยนำผู้บ่าว
อืมไก่ไปแต่ต้มแห้งนี่แล้ว
โก้เนาะทางบ่าวศิรัตก็เว้าไปทั่วเนาะ
ไก่ไก่ก็มีแผงอยู่นี่
อืมไก่จะบอก
ไก่ ไก่อ้ายแพงแท้ๆ
อืม
อืมโดยโดยโดย
สิกินนี่ก็กินบ่ได้ได้ได้สิต้องกินไก่มื้อนี้
ต้องมีอนุญาตกันด้วยเนาะ
แม่น
เพิ่นเลี้ยงไก่ตีเพิ่นมักไก่ตีเลย
แม่น
โดย
อืมเนาะว่าแล้วก็ได้ให้ได้ชาลาน้อยเพิ่นก็
มันก็
ถึงลอยกระทงมันก็ไม่มีผู้พาไป
แม่นเด้เนาะ
เรื่องแบกเข้ากับบาจิรัตก็ผู้หนึงละสิมาก่อน
โอ้เพื่อสาระน้อยนำเด้อบ่สิรัตเลย
ได้
เปอร์เซ็นต์นั่นเด้อ
โอ้เอามาแบะนำกันแล้วเนาะเนาะ
โอ้ยคือสิแบกบ่ได้อะนะ
สิแบกอะไรเด้แบกเป็นพรเนี่ยเราไปขายแล้วก็เงินสิบยังพันปัน
อันนั้น กันมี ไปทิ่มเสือหงชีเพิ่นเอาได้ถ้าเป็นพรนี่
โดยโดย
อืมเนาะว่าแล้วก็สมมุติมันมีผู้บ่าวพาไปได้ซะ
ฮะ
คันมีผู้บ่าวพาไปได้ซะแบบแบบผู้บ่าวมาโซนนะมื้อแลงนี่นะไปอยู่บ่
ผู้บ่าวพาไป เอาโกยไม่มีผู้บ่าวนี่แหละผู้เด้ออย่ามาโสด
เนี่ย เดี๋ยวอย่างว่าเนาะฝึกเด้เนาะว่าไง บ่ได้ว่าฝึกนะเนาะเพิ่นมีมื้อแลงนี่พุ่นนะ
โดยโดย
แต่บุญเปียงหลักตอกไปยังน่ะอืมเว้าบ่ได้เนาะว่าเพิ่นโอ้ยบ่ได้ไปไม่ได้ไปบ่ไปพ้อกันอยู่บุญโลดบ่แลงนะเจ้า
คันไปพอกันญี่ปุ่นแล้วแสดงว่าได้ขายข้าวเก่าไปแล้ว
โดยโดย
ได้ตักข้าวอยู่เล่าไปแล้ว
บอกง่ายๆก็คือเพิ่นนั่นถ้าแต่อันเงินใครเข้าไปพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น บ่มีเงินได้ซะ
หนุ่มๆมาก็บ่ซัปพอร์ตแหน่บ่เนาะเออ
เนาะ
โดย
อืมเคยไปจากเธอเลยแต่ละปี
บุญฮะ
แม่น
ยังบ่ได้ไปได้ ปีนี้นะ
ยังไม่ได้ไปบ่ปีนี้ปีที่เก้าเคยไปอยู่
แม่น แม่น
ปีที่เก้าขายเข้านี่แล้วบ่
ปีเดียวก็คลายเข้าตะกี้โอ้ยลินบุญสุเหอเข้าหาแล้วแล้วเนาะเกี่ยวเข้าแล้วแล้วตะกี้
แม่นแหละตะกี้เออ
โดย
ส่วนเข้าไปก็จะได้มีแต่ขายเข้าเนาะ
แม่นปีนี้บ่ทันซ้ำปีนี้แม่น
เข้ายังเป็นนั่นก็เป็นกออยู่พุ่นนะ
โดย
อืมเอาเนาะมื้อนี้ก็ได้ มามื้อนี้ก็ค่ำค่อยลงแล้วพี่น้องเลย
แม่นเลยเนาะโดย
อืมตั้งชาวโสดนั่นก็ยังงั้นว่ามีคนคุยแต่ยังบ่มีแบบอ่าถึงขั้นว่าจองไว้เนาะ
โดย
คุยเบิ่งใจกันไปซื่อๆพุ่นน่ะ
โดย
โดย
อ่าก็ฮู้เรื่องราวไปพี่น้องก็คันอยากไปเที่ยวบุญส่งเรือก็ผู้ใดบ่มีคู่ก็
โดยแม่นเลยเนาะ
มาหับเลยเด้อ
ทักทายเข้ามา
ใครบ่มีครูก็มาแวะหับ
รัว หรือมาแวะหับก็ได้เพราะเฮือนไปแคมทางนี่พ่อแม่น้องเอ้ยเพิ่นขายเตาพ่อแม่น้องเอ้ยนี่เพิ่นขายเตาอยู่นี่แม่รถแม่ก็รถ
โดย
ขายตาวันพีเนาะมา
โดย
อยู่บ้านนั้นบ้านพินใต้พ่อแม่พี่น้องอืม
แวะโลด
โดย
เอ้าว่าไงเนาะชาวละน้อยมื้อนี้ก็ได้รบกวนทางงานชาวสวนเฮาก็จนพอสมควรแล้วว่าซั่นซะ
แม่นเลยเนาะ โดย
โดย
เรื่องราวเรื่องหัวใจเพิ่นก็มีคนคุย แต่ว่ายังบ่มีคนจับจอง
โดย
อ่าก็ผู้บ่าวว่าง่ายๆก็ไปโอ้ลมก็สามารถทักทายเข้ามาได้เด้อพี่น้องถ้าอยากได้เพจได้ไลน์มันก็ทักแชททักไลน์บ่าวศิลัดหรือว่าสาวละน้อยก็ได้อ่าอ่ะโอเคเนาะมื้อนี้ก็รบกวนบ่าวศิลัดกับสาวละน้อยก็สิขอลาทางสาวปอนเฮาเมื่อก่อนมื้อนี้
โดย โดยเนาะ
โดย
โดยสบายด
โดย สบายดีี